มื้อนี้ได้ของอย่างแน่แม่ เบิกแม่โคนได้ของอย่างแน่ไปรอแคมของมาเมื่อกี้นี่
ได้เครื่อง
เสียงเพลงดังโพดวุ่นวายนิดนึงก็เลยบ่ได้ถ่าย
ได้เครื่องชุดหนึ่งแล้วก็
ได้เครื่องแล้วก็ได้เสื้อเป็นยักซื้อคือมักซื้อแต่เสื้อบ่มักซื้อโซ่งเนาะ
เสื้อสองโต ก็อยากได้อยู่โซ
แต่ส่วนหลายโซ่งมันแพงสิวะ
ได้ค่าสัน
เอาเขาบ่ซื้อ เขามีเงินแบงค์พันอยู่ ได้แลกกับเขาเลย
บ่มีคนขี้ลูก
ยานบ่ขี้ไทเกอร์กับบ่นแต่ขี้อันนั้นขี้อันนี้
โซดื้อแม่บ่พามาแล้ว
ไทเกอร์ดูอีหลีเด้
มาเวียงจันทน์
ไทเกอร์น่ะดื้อดื้ออีหลียอมรับ
บ่มีคนขี้ลูกเว้นบ่ เพิ่นบ่ให้คนขี้ลูกก็เบิ่งติล่ะ
มันบ่มีคนขี้เพิ่นบ่ให้คนขี้แล้วเขาแตะบ่ไทเกอร์ พาไปห้างย่างกินข้าวพุ่นน่ะไป ก็บ่อยากกิน KFC ว่ะ ได้ KFC มาแล้ว ก็บ่อยากกิน KFC ว่ะนี่ KFC ได้มาแล้วนี่ กินแล้วพูนหาไปนั่งกินอยู่พุ่นเนาะโอเคบ่ รถใหญ่ก็ได้แล้ว มาจับมือ ไป ยัง โอ้ แคมของเด้อมาเลาะนี่เด้อ ถามว่าน้องตุ๊กตาได้เอาตังค์ให้แม่ซื้อของไหมฮึแม่ซื้อเอง เมื่อ FC ถามว่าน้องตุ๊กตาได้เอาตังค์ให้แม่ซื้อของไหมไม่ค่ะแม่ซื้อเอง
ลูกสาวบ่มีเงิน
หนูไม่มีตังค์ น้องตุ๊กไม่ได้มีเงินปานนั้นเด้ ไปเหียนเนาะบ่ได้ไปหาเงินเนาะ มีอยู่เล็กน้อยมีน้อยมีอยู่แต่มีน้อยว่าบ่มีกับบ่คือมีอยู่มีน้อย ป๊าด
โอ้ยคันลุงทำไมแม่
แถวนี้น้ำท่วมมือนั้นแต่ว่า ฮะ อีหยังแม่ อีหยัง
เอาน้องไปขี้จักหน่อย
อีต้นวะ เออไปก่อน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 เลยก่อน โอ้ย ให้แม่จับกล้องให้เห็นก่อนเอาก่อนไอ้ตุ๊กก่อนมาบอกแซ่บอกให้ลิ้นนำ
เอากอดไอ้ตุ๊ก
เร็ว พุ่นนะโอ้ยยาแต่บริกอดอย่าฟ้าวเอ้ยเอ้ยสิกอดหอมแก้มหอมมา ไป
อยากขี้
โอเคมาย่างนำมา ขี่ตัวไหน มามุ่นบ่ ป้าสิมันย่างทางลงย่างคือว่ามา
คอย
ย่างลงทางพี่
เขาอะนะ เอาตัวน้อยๆนะ ข่าวนะ
ไทเกอร์ต้องค่อยๆย่างลงเด้อ จับเท้าค่อยๆย่างลงเอง ค่อยๆย่างลง ค่อยย่างลงเองได้ ค่อยๆแน่จับแน่จับแน่ จับเท้าแน่ เพิ่นก็เปลี่ยนจุดเป้าหมายมาลีนั่นนั่นนี่ตลอดอะเสียใจแต่ก็น่าเศร้าตลอดเด้บ่ค่อยหัวบ่ค่อย สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของน้องตุ๊กตาเด้อ ตอนนี้น้องเต่งกับแม่พากันนั่งอยู่ฮ้านแคมของพากันมากินข้าว ลืมถามลืมบอกว่าตำมันบ่ต้องเอาเผ็ดหลายเนาะ น่าจะเป็นเผ็ดหลายดอกมั้ง มื้อนี้สั่งกินเป็นตำแล้วก็ปลาหมึกเนาะ แม่เพิ่นบ่ค่อยมักหมูกระทะ พูนไทเกอร์นะ ซื้อรถมาลิ้นผู้เดียวคิดดูคิดดูทุกคน คิดดูได้คิดดูว่าเขามีเงินหลายๆนี่ก็เป็นพาตาพามาอยู่ แต่เขาบ่มีเงินนี่ก็ ก็บ่ควรปานใดเด้อค่ะบ่มีเงินนะ ไทเกอร์เพิ่นใช้เงินเก่งนะแม่ แม่นบ่
แม่น
ไทเกอร์ใช้เงินเก่ง แถวแคมป์ของนี้บอกเลยว่าผู้สาวหลายหลาย แคมป์ของนี้ผู้สาวหลายเด้อแบบผู้สาวลาวผู้สาวเด้อนะ <coughs> ทะเลรวมเฮาหาเพิ่นมักตำต้อนเฮาตำต้อนน่ะได้หลายแซ่บ บรรยากาศเป็นหยังเอียงออกอีกแล้ว คันทำมีรถเป็นของตัวเองนะแม่นเอาไปใส่มาใส่ก็ง่ายเนาะ บ่เกินปีนี้แหละหาซื้อ ฮ่า ถ้าโดนแท้ อือฮึ
เพราะว่าอยากได้รถกระบะ ตาลอยากได้วีโว
แบบนี้บ่
วีโวแพง
วีโวอันนี้เดี๋ยวเรา
อันนี้แหละวีโว
จะ คันซื้อมือหนึ่งวะ
ใช่บ่ลูกน้อย ซิมมึงเป็นได้ซิม
ออกให้ซีมป้าตกใจเบิดได้นี่
ตกใจปะ
แม่เขาตกใจเบิดแม่เมื่อกี้นะคะว่าป้าตามทะเลได้เท่านี้วะสินะ
แม่คือกันนะซิม ซิมมึง
เกือบแล้วเมื่อกี้นี้เกือบแล้ว
อ๋อ ซีมเบิ่งว่าพอดี
แซ่บบ่เออขอเดี๋ยวสิซิมให้เบิ่งเด้อ
ซีมยากอีก
มันตักบ่ได้แม่มันมื่นคือหยังนี่ ตึ๊ดๆมา
ให้ลูกคันลูกใหญ่กว่าลูกน้อย ลูก ธรรมดา
อืมได้แล้ว แซ่บแล้ว
ห้านน้ำบ่หันเอามาเฮือนบ่
อืม เอาเฮ็ดแล้วสิบ่เพิ่นมาให้หยังวะ
บ่อันเพิ่นสร้างเพิ่นก็นั้นแล้วเนาะ แม่อุกเจอลูกมัดผมขึ้นมากินเวลากิน
สั่งแล้ว
มันอันมันสิถือของกิน
บ่เป็นหยังกินผ่านมาหลายเทื่อแล้ว
เออ แต่สำหรับอยู่นำแม่นะเดี๋ยวนี้
บ่เกี่ยว
อืม
มักไผมักมัน โอ้อันนี้จังแม่นแท้ เฮมาละ
บ่กินวะเจ้าบ่กินวะเจ้านะคือดื้อแท้
ใจเด้ออู้ได้หลายเลยแม่
อืมได้
อืมบ่หลายได้เนาะแนว100,000
อ๋อมีไข่หั่นว่ะ
ใครไปเลือกเอาเลยเนาะแต่ได้รุ่นใด
เออ เดี๋ยวสิอันนี้ก่อนเด้อ
ป้าปลาหมึกเขาคือโดนให้เนาะแม่ซิมเบิ่งแม่
ชิมมึงเนาะ
อืม
ชิมมึงอาหารตามทะเล
เป็นจั่งใด
อืมแซ่บ
อร่อยปากลำบากตูดนะคะขอบคุณค่ะ
อืม แซ่บเด้อล่ะ
แม่จับเสื้องามเลยสิไทยโฮมให้
จับเนี่ย
จับเด้อเดี๋ยวองติ่งสิลองซิมเบิ่งว่า แซ่บบ่ตายหอยแครงเพิ่นก็บ่แกะให้แต่อีตน
แกะเอา
เออตายปูแหมเออก็แซ่บแต่ก็ได้อยู่มั้งแต่เพิ่นให้หลายเนาะพวกผักพวกตำตอนเนาะ รุ่นตำตอนเลย มา องติ่งสิชิมเบิ่ง นี่เด้มาแล้ว
มาล่ะ
เออจ่ายเงินแล้วเนาะลืมเลยจ่าย
แน่ ใจ
นี่อันนี้เป็นปลาหมึก
ไปเลือกกินปลาหมึกลูก
พร้อม น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มซิ
น้ำจิ้มโบราณจานให้ก็กินบ่ได้
อืม
แยกใส่จานให้จานมันเอาเด้อ อันนี้เป็นปลาหมึก อ้าวข้าวเหนียวอ๋อนี่เด้
กินกับข้าวไก่ก็ได้
10,000
นะ
ได้นี่ขาไก่
ไทเกอร์มาแม่ลูกบ่กินว่ะลูกกินปลาหมึกไหมลูก
มากินข้าวไว้ไทเกอร์มา
เอาไว้
มากินข้าวไว้ อ่ะข้าว อันนี้ขาไก่ไทเกอร์ เดี๋ยวเทน้ำจิ้มให้ น้ำจิ้มซีฟู้ดเนาะ น้องตุ๊กคันมักเว้าแต่ไทเกอร์ขี้ดื้อแต่ทั้งๆที่ตอนอย่างน้อยตัวเองก็ขี้ดื้อสุดๆแม่นบ่แม่
ตู้เข้ามาเวียงจันทน์ให้กินของกินนั้นเสี่ยงคนบ่
ป้า
หลายๆสิให้กินเสียงดังบ่ดัง
ให้เป็นตาอายกว่าไทเกอร์อีกกันบ่
ให้เป็นตาอายก็ไทเกอร์เด้อ
สิซัวในนั้นใหญ่มาก็ฮู้คงฮู้ความ มาชิมเบิ่งเด้อตำเป็นจั่งใดแซ่บบ่ ตำอันนี้เป็น แซ่บเนาะ แซ่บ ก็คือตำอะ
ล้างมือเหรอลูกล้างมือเหรอ <laughs> แม่ล้างแล้ว
ลืมล้างมือ ตกแตกมาเด้อเกอเด้อ แม่ต้องชิมปลาหมึกเบิ่ง
วันนั้นสิเอาซองคก
อืม
คกเดียวเฮาก็ยัง
ปลาหมึกจิ้มกับจิ้มซีฟู้ด ส่วนหลายอาหารทะเลอยู่บ้านบ่ค่อยมีขายบ่แม่
มีก็บ่สดแล้วไก่เฮา
อืม
เรียกเละมันละ อ้ายกินปลาหมึกไว้อ้าย
แล้วแต่
บ่กินก็สิหายว่ะ
บ่กินก็ว่าบ่กินเว้าม่วนๆน่ะเกอะ ตำตอนยุงกัดเอว
อืมมียุงก็
มียุงยุงกัดแอว ตำบ่ให้หลายแฮง อืม บรรยากาศแถวมากิน แซ่บบ่แม่
อืมแซ่บ
แม่นี่มักกินหอยแครง เพิ่นให้ผักหลาย อืม อร่อยปากลำบากตูด ไทเกอร์นี่บ่สนโลกเลย ปลาหมึกนี่ โหไทเกอร์บ่กินราดเลยเนาะ
ลาดเลยก็ลาดเลย
ราดเลย นี่
แล้วมากินนะบัดนี้
เรามากินบัดนี้ ไทเกอร์ให้กินบัดนี้ หยาบๆ มีข้าวเปียกนำเด้นี่
ข้าวเปียกอยู่ไส
มีอยู่แล้วข้าวเปียก เพราะบ่ซั้นบ่มีเครื่องปรุงดอก อาการเบาหวานแม่คูณเป็นแนวใดแน่ละ ดีขึ้นอยู่บ่
ดีขึ้นอยู่ สุกแล้ว หั่นมาแล้ว กินไก่ค่ะ ข่าไก่บ่ เอาให้น้องกินแล้ว
อันนึง
โอเค
น้ำให้ลูกเด้อ
โอเค
แป๊บนึงนะคะ
เอาน้ำทางนี้
กินกับข้าวบ่
โน โน เอ้า
เอาสองตู้
เออ
ตรงนี้ให้ตุ๊กกิน ตุ๊กสิ
และนี่นะคะก็เป็นบรรยากาศนะคะที่หนูกับแม่นะคะที่ได้มานั่งกินข้าวนะคะ ที่ริมแม่น้ำโขงนะคะ ที่อีกฝั่งตรงข้ามนะคะ ก็จะเป็นประเทศไทยนั่นเองนะคะ ก็รู้สึกดีใจมากๆนะคะ ที่วันหนึ่งนะคะที่ได้มานั่งกินข้าวแบบนี้กับแม่ในนอกสถานที่ค่ะ ที่ไม่ใช่บ้านตัวเองนะคะ จริงๆแล้วหนูอะ
ชวนแม่ไปหลายที่อยู่ แต่ว่าทีเนี้ยคือแม่บอกว่าแม่ไม่ไหว เพราะว่าน้องไทเกอร์อะค่ะ ดื้อมากๆเลยนะคะ ก็ถ้าจะไปจริงๆก็ต้องเอาไว้รอบหน้าครั้งหน้านะคะ เพราะว่าต้องเอาน้องไทเกอร์ไว้กับพ่อนะคะ ไม่งั้นไม่ไหวจริงๆค่ะ เพราะว่าน้องไทเกอร์ดื้อมาก ดื้อจริงๆค่ะทุกคน ถ้าเราแบบปล่อยมือแป๊บเดียวนี่คือโดนรถชนแน่ เพราะว่าน้องอะดื้อ ดื้อมากๆ เวลาที่เดินไปนี่คือแบบ โอ้โห แบบดื้อสุดๆเลยค่ะ ดื้อแบบ
โอเคค่ะทุกคน คลิปนี้น้องเตงก็จะขอตัวลาไปก่อนนะคะ ก็ฝากท่านผู้ชมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้น้องตุ๊กตาทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ